ไปด้วย
ลองมึง
โอ้ย
สิ่งเลย
มึงอย่าไปซื้อกีอยู่กรุงเทพเด้อ
อ้อมอ้อมเลย
มึงอย่าไปซื้อกีอยู่กรุงเทพเด้อ
<laughs>
คอแข็งๆไว้มันยังบ่เด็ดนะ
เดี๋ยวได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้
พูดเดียวก็ได้
เดี๋ยวได้บ่เดี๋ยวว่านี้เว้ย ไปลงสนามแข่งได้
ว่ามันคือนี่ว่านี่
<laughs> หลานหยานเนี่ย หลานสาวยังหยานเลย นางกับลุงเชษบ่ ฮะ
ฝึกไว้ฝึกไว้ ฝึกไว้มันอยู่บ้านมันจะได้อัดในเฮ็ดพวก
ขับดีวะ
อะ
ขับดีวะ
ดีอยู่ดีอยู่
ตะกี้เฮาให้เมียเฮาตัวขี่
แน่เหรอ
แต่ต่อไปใหม่เฮาบ่หานขี่คือกันเฮาย้านเฮาให้เมียเฮาขี่พาเฮาไปตัดหญ้าขนหญ้าเต็มเลย
มันเป็นคือมันดึงนะ
ว่าขี่ใหม่เป็นจังซี่ล่ะคันโต
อ่า
จับฤดูนั่นปล่อยมือเดียวไปเลยปล่อยคือกันกับเฮาขี่มอไซค์
เออ สิ่งเลยวะ
เออ แต่ขี่ใหม่ๆมันอยากงอแงงอแงเด้คอเฮามันอ่อนนะ
แม่นอยู่
เออมันล็อกแลกล็อกแลกนะ
เออมันหนักเนาะ
เออบ่มันสิ้น
อืม
คันโตได้ขี่ฤดูนั่น ขับมือเดียวไปเลยบิดแล้วกันเลย เมื่อกี้ว่าหยาว่าใดเลย
อ่า
ตะกี้เฮาขี่บ่เป็นคือกันว่าเขาหัวว่าแต่หนึ่งกู
<laughs>
แบบคือตัวว่าเลี้ยวว่าไปเลี้ยวว่าไป
คันบ่เป็นมันก็ยากอยู่เด้เนาะ
ว่ามันตกเขามาจังไดแล้ว
นี่ตัว เคยขวมมาเลยเสีย
ว่าแล้ว
ว่า
หมุนยกล้อติ้วเลยแล้วเด้
ว่า
เดี๋ยวแล้ว